จะเข้ายังไงอะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงแล้วมึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา HeHaa TV นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็
ย้าย location มาเล่นโดดยางที่นี่ค่ะ
ย้าย
ทะเลนะคะ
ที่ทะเลสวนสนนะคะ ก็เดี๋ยว
อันนี้นะคะเป็น อี พี ที่ห้าแล้วใช่
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมเป็นทีมที่เราแบ่งกันเป็นกีฬาสีนะคะ
ดีดได้ยังไง อยู่กับใครนะจำได้เลยอีชู
อยู่กับซี แล้วก็เจมพัทแล้วก็ไอเจมติ
ใช่
เฮ้ยไปไป
ใช่
กติกาของเรานะคะก็คือการเล่นเป็นทีมนะคะแล้วก็อย่างที่เคยโดนยางก็คือตายนะคะแล้วก็
ใช่แล้ว
สิ่งที่ท้าทายที่สุดคืออะไรวะอันนี้มันเป็นพื้นทรายทุกคนมันจะหนืดหนืดอะแบบอ่ะ ไม่การเออวิ่งเหนื่อยพื้นทรายอะ
วิ่งเหนื่อยนะ แต่เรามาปั่นฉบใครได้เล่นก่อน
มึงจะออกค้อนหรือออกกรรไกร
เออทำเรื่องนี้เลย
เอาเอาเอากันไกลใช่ไหม
มึงจะออกค้อนหรือกรรไกรบอล
กระดาษกระดาษ
กระดาษเอากระดาษ
เออ
อ่ะเอากระดาษใช่ปะอย่าไม่ออก
งั้นไม่ออกกันไกล
ออกกรรไกรนะ
ด้วยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย
เออ
เออ
โอเค
ลูกผู้ชายพอเปล่า
อย่าตีน
มึงอะมึงอะลูกผู้ชายพอหรือเปล่า
สาม สองหนึ่ง
อ่า
เอ้
บอล
ยโอ้แสดงว่าแบบว่าเป็นลูกชายทั้งคู่เลยค่ะ
จับมือ
โอเค
ยอดน้องไอซีนเริ่มก่อน
อ่ะเราเริ่มก่อน เออ
อะไร
ต่อไปนะคะเป็นอีใต้ตีนนะคะทุกคนอ่ะข้ามเลย
อ่ะ
ต่อไปนะคะอีเข่าค่ะ
กูขอแล้วกูจะอ้วกแล้ว
โอ้พ่อไอเนี่ยเส้น
โอ้แล้วหนังยางสั่นด้วยโอ้
ซีนโหตาย ยางมันสั่นอ่ะ
ไปทีละคนแล้วกัน
ก็เลย
อุ้ย
เองเลย
เฮ้ย
นี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แม่งใช้สถานีเป็นประโยชน์ว่ะ
มาว่ะ
มันมีเทคนิคอ่ะ
มันจะได้เปล่าวะ กูว่าได้ยวบอ่ะ
กูว่าถ้ามึงไม่เหยียบอ่ะมันจะได้อยู่ไอ้บอล
ใช่
ถ้ามึงเหยียบอาจจะสะดุดล้มนะเว้ย
แล้วเราไม่เหยียบเหยียบไว้อัน
กูกูกลัวมึงเหยียบไปแล้วมึงอย่างเงี้ย
เหยียบไว้อันหน้าดีกว่า
โอ้ยเลอะเทอะไอ้ห่า เฮ้ยมันเอาอะไรมาเมื่อกี้นี้
เฮ้ย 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 ไม่โดนด้วย
เบรกเบรก
นี่แหละ
นี่แหละทุกคนมันคืออุปสรรคในการเล่น
เฮ้ยแต่ไม่เจ็บใช่ไหม มันไม่เจ็บไงมันไม่เจ็บมันไม่เจ็บ
เฮ้ย
ไอ้ข้าวรอดแล้วก็อุ่นใจ พี่ก่อให้เลยแบบนั้นน่ะ
ดูนะมึงดูนะ เฮ้ย นั่น เห็นไหม
เฮ้ย
เพื่ออะไร
เพื่ออะไร
เอานี่นะเหยียบนี่นะ
อ่าอ่ามึงกล้ามึงมา
เดี๋ยวดู ว่าสะดุด
ผ่านผ่านผ่าน
เอ้ย
จะบ้าแล้ว
เฮ้ย
เกี่ยวยางอ่ะทำไมทำได้อะมันทำอย่างเงี้ย
ได้แล้ว
อีไหลนะคะ
ไอ้บอล
เจ็บอ่ะรอบเนี้ยเจ็บอ่ะดังปังอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อน
เอ้ย
วัยรุ่นไม่
ไงล่ะวัยรุ่นไงล่ะ
เห็นไหมคะวัยรุ่นใต้หูแล้วนะคะวัยรุ่น
ไอ้บอล
แล้วเหรอ
แล้ว
แล้วเหรอ
อุ้ย
จะเจ็บนะ
ดีนะมีทราย
เจ็บอยู่นะเออ
ผมเป็นรอยหัวเลย
รออยู่ เขารอดได้ไงวะ
อุ้ยแม่งเหนื่อยมาก
ทิวทำบ้างดิทิวทำบ้างดิ หูล่าง
I am Spider-Man.
เฮ้ย
ถ้ามันดึงได้วะทำไมดึงไม่ได้
ต่อไปนะคะ อีหูบนนะคะทุกคนค่ะ พอแล้วค่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เราควรเปลี่ยนเกมปะ
เอาไปเลย
เฮ้ย ไอซีนเหรอ
ไม่กูให้มึงเหยียบกูให้มึงวิ่งเหยียบ
เฮ้ยมันจะได้เหรอ
บอล
ไอท่าที่ไอเหยียบไหล่ไอทิวดิเหยียบไหล่ตรงเนี้ย
ไอทิวก็ต้องลุกขึ้นไวๆอ่ะ
เออ ไอทิวยืนขึ้น
เฮ้ยมันโดดไม่ได้นะ
เอาเหรอ
มันมันมันโดดไม่ได้นะ
อย่าอย่าจับดิ
เออ
โอ๊ย
โดน
มันโดดไม่ได้
โดดได้
โดนได้
แต่ลงไม่สวยนะ
ไม่ต้องห่วงสวยแล้ว
โดดได้แต่ลงไม่สวย
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยถึงได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไงอ่ะ
โอ้ยท่าเยอะ
โอ๊ย
แองกี้เบิร์ดแล้วเนี่ย
ก็ เลยอ่ะ
ไอ้กี้เบิร์ด อ๋อไหว
เขาว่าเขามาดูจริงเขาเสียใจนะ
ยอมเป็นเสือที่เงียบเหงาดีกว่าเป็นหมาที่เห่าหอน
ไปจ้ะ
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันทำได้วะ
ตายหรือเปล่า
ไปค่ะ
หัวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันยาวไปหล่อจังวะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่แล้วมันแล้วมันลงท่าเนี่ย
ไอ้ไอ้หัวหยอง
บอกบอกว่าบอกมวยลุง
แป๊บนึงอ่ะที่
มันโดดได้นะแต่ลงไม่สวยนะ
ดีๆโดนแล้ว เนี่ยติดร้อย
เอาไอ้แวน เอาตัวเต็งกูแตก
เฮ้ยเอาแล้วขนาด
พลังเรนเจอร์พี่ ผมจะส่งไอบอลไว้ถึงฝั่งฝันเองไปแต่ซีเราทำหน้าที่ที่ดีไหม
ตอนนี้นะคะก็เป็นอีสุดท้ายแล้วดูแล้วเขาก็คือยังไงกันเนี่ยอ๋อเป็นขั้นบันไดอะ
เฮ้ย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  โคตรเท่ ไม่ผ่านไม่ผ่านทับ ทับทับ
สรุปนะคะก็คือว่ามีบอลนะคะผ่านอีชูคนเดียวนะคะทุกคน
ผ่านแล้วตอนนี้เป็นตาของทีมเมย์นะคะก็
เดี๋ยวมาไงเจ๊
โอ้
ไปแค่ขาเดียวเพื่อน
อุ้ย เห็นทรายไม่ได้เลย เจ๊ เฮ้ย
มึงว่าอันนี้
ท่าพี่มึง
โอ้ย
มึงอะไรเข้าแต่หน้ากูไม่ไปตรงนู้นไอ้เหี้ยโอ้ย
เอาได้
เอาดึงไปฝั่งนู้นมากก็ได้
เอ๊ะ อันนี้อันนี้อันนี้
ตีแก้
แต่คนนี้ไม่ใช่กูอ่ะ
โอ้ยไหนนะคะทุกคน
โอ้โห
ยอม ทำไมมันไม่เท่เหมือนการ์ตูนวะ
ฮะ
ไม่หล่อเนี่ย
ใต้หูใต้หู
โอ้โหเนี่ยก็ใกล้ๆกูเรื่อย
ตามไป ชนะเหมือนกันเนี่ย
ๆแล้วใครมาอยู่อย่างนี้วะ
เฮ้ย อุบล อ้าวอ้าว เฮ้ย
โอ้เจ็บมือ
เจ็บไหมอ่ะ
ต่อไปอีหัว
จะเข้ายังไงอ่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงแล้วมึง
อ้าว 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 ยังไม่โดนยังไม่โดนโดนไหม
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดน
เขาเรียกผมว่าเอเลน
ไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย เออ มันต้องยกสูงขึ้น เฮ้ย ผ่านผ่าน เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
ได้ปะ
ผ่าน
ทำไมผู้หญิงชอบกินสายวะ
แม่ไม่กระโดดยางแบบเกี่ยวได้แล้ว
รอดมาถึงตรงนี้ได้สุดยอด
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่โดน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 
ทรายมันบุก
มึงรู้ได้ไหมว่าตอนนี้มึงไปรอคนสุดท้ายสิมึงรอแก้
And his name is John C.
นี่นั่งให้ด้วย
เจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
ใช้เทคนิคอะไรเนี่ยเพื่อน
ไม่ผ่าน
Bang bang bang.
มีความเป็นไปนะ
ทำไมกูเล็งแล้วมันไม่โดนมันมันโดนรักแร้กูอ่ะ
เฮ้ยผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
สี่แก้ผ่านก็ชนะเลยนะคะเฮ้ยสูงสูงหน่อยสูงสูงหน่อย
เดี๋ยวชี้ขึ้นไปเลย
อ้าว
ไม่ตาย ไอ้เหี้ย
อ้าวหนึ่งหนึ่ง
ตอนนี้นะคะก็สรุปแล้ว
เหลือทีมละหนึ่งคน
ใช่ทีมละหนึ่งคนจะให้แข่งหนึ่งหนึ่งเลยนะคะ
ไม่ผ่าน
อย่าบอกนะว่า
ไม่ผ่าน
ถ้าผมไม่ผ่านก็อีกอ่ะพี่
เฮ้ ฮ้ย ผ่าน
มึงอย่ายอมเพื่อน
มันดีเลยอ่ะ
ดีใจมากเลยครับชนะ
สรุปแล้วนะคะทีมหนูว่าเป็นทีมที่ชนะไป ก็สูสีมากๆเลยนะคะ ต่างคนต่างเข้ารอบทีมละหนึ่งคน
ใช่
ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเรานะคะ แล้วครั้งหน้านะคะ เราจะไปโดดยางที่ไหนอีกก็อย่าลืมติดตามดู
มึงใช้คำว่าโดดยางที่ไหนอีกแสดงว่าต้องมีต่อไปแน่นอน
เออ ใช่อาจจะไปโดดที่น้ำตกแบบว่าขึ้นน้ำตกเจ็ดชั้น ชั้นที่เจ็ดกระโดดลงมาชั้นหนึ่งฟุ๊บ
ตอนแรกยังไม่ผ่านแล้ว
ไม่ตาย
ตาย
อ่า
ตายแบบกูเดินเหนื่อยอ่ะ
อาจจะเย็นๆเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเรานะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เลอะเทอะแบบน้ำ